ครับ ทุกๆท่านครับผมอาจารย์หนุ่มสุรพรหมใจล่านะครับ เป็นนักพยากรณ์นะครับดูดวงตรวจดวงชะตา นะครับ ท่านใดที่สนจิตสนใจในเรื่องของการดูดวง นะครับก็ สามารถที่จะ มาดูดวงกับผมได้นะครับถ้าตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงเย็นนั้นจะอยู่ที่ตั้งหัวเสงธนบุรี นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ช่วงบ่าย ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มจะอยู่ที่มิทติ้งมอลล์ข้างๆ ดับเพลิงบางอ้อตรงนี้เองนะครับ เลยโรงพยาบาลยันฮีมาหน่อย คุณผู้ชมครับ มีเรื่องอยากจะมารบกวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ผมกำลังทำโครงการทีวีเพื่อคนพิการ แต่ยังขาดทุนทรัพย์ อยู่มาก ก็อยากจะเชิญชวนครับ ให้ท่านมาช่วยผม นะครับ ในทางด้านทั้งกรณีจะบริจาคเงินมาช่วยกันก็ได้หรือ นะครับจะช่วยเอาคลิปของผมไปออกสื่อเพื่อที่จะ ได้เงินมาทำทีวีเพื่อคนพิการนี่ผมใช้เซลฟี่นะครับก็คือถือเอา นะครับหรือท่านที่ที่มาดูดวงกับผมนะครับ ดูดวงไพ่ยิปซีนะครับก็นี่ประมาณนี้คุณผู้ชม นะฮะดูดวงไพ่ยิปซีนะนี่ก็คือ ตัวไพ่นะครับนี่หน้าไพ่นะฮะ ดูดวงไพ่ยิปซี นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะรายได้ผมก็มา ทำช่องทีวีเพื่อคนพิการ คนพิการนั้น คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเป็นปัญหาของสังคม นะครับและคนส่วนใหญ่ก็มักจะมองว่าคนพิการเป็นคนที่ต้อง รับความช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆแต่ผมอยากจะทำให้คนพิการนั้นออกจากคำว่าขอทาน ให้เขา ได้มีอาชีพ ให้เขา นะครับได้รับการยอมรับจากสังคม โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เล่นดนตรีเปิดหมวก นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ต้องการอะไรมากมายท่านที่อยากมาดูดวงกับผม ทุกบาทที่ท่านดูมาดูดวงกับผม ผมจะนำไป อ่าผมจะนำไป ต่อเติมสานฝันในเรื่องของทีวีของคนพิการ นี่คือสตูด้านหลังผมนะครับอันนี้เป็นสตูด้านหลังเลยนะฮะนี่ตรง ในส่วนนี้เป็นออฟฟิศของผมนะครับนี่ก็เป็น มีโต๊ะอยู่ สามสี่ ตัวโต๊ะนี้ก็มือสองคุณผู้ชมครับ นะฮะแล้วก็ ตรงส่วนตรงนู้นก็เป็น ออฟฟิศเป็นสตูซึ่งยังไม่มีอะไรเลยมีคอมอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ลิงก์ออกอากาศ แล้วส่วนผมเองก็ใช้โน้ตบุ๊กในการตัดต่อ วิดีโอนะครับแต่วันนี้ อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับมาช่วยกันหน่อยนะครับถ้าคิดว่าผมทำไม่จริงนะครับก็นะมาดูได้เลยที่ Meeting Mall นะครับตรงนี้ นะครับ Meeting Mall บางอ้อนะครับผมจะนั่งอยู่ที่ตั้งแต่สี่ทุ่มเอาไม่ใช่ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะครับหรือถ้าเกิดว่ามาช่วงเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายสี่โมงนะครับจะอยู่ที่ตั้งหัวเสงธนบุรีนะครับตรวจดวงชะตากับผมได้นะครับชีวิตความรักการงานการเงิน ท่านดูดวงและท่านได้บุญด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามชมคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ